เรื่องร้อนแรงทางการเมืองที่ทุกคนจับตามอง อนุทิน ชาญวีรกูล เปิดเผยแล้วว่าได้ทูลเกล้าเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค้างคามาตั้งแต่สมัยที่พันตำรวจเอกทวี สอดส่องดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และมีความเห็นให้ยกฎีกา เผยแพร่เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เวลา 12:27 น.และปรับปรุงล่าสุดเวลา 12:39 น.โดยผู้จัดการออนไลน์ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 19 พฤศจิกายน นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณว่า ขณะนี้เรื่องดังกล่าวได้ถูกนำขึ้นทูลเกล้าแล้ว โดยเป็นเรื่องที่ค้างมาตั้งแต่สมัยอดีตรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง และทางรัฐบาลชุดปัจจุบัน ก็ได้ดำเนินการตามข้อเสนอของอดีตรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามว่านายกรัฐมนตรีได้ลงนามและส่งเรื่องไปเรียบร้อยแล้ว ใช่หรือไม่นายอนุทินยืนยันว่าได้ลงนามและส่งเรื่องเรียบร้อยแล้ว โดยชี้แจงเพิ่มเติมว่าเรื่องนี้เป็นกระบวนการที่เริ่มดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้ว และความเห็นของพันตำรวจเอกทวีคือให้ยกฎีกา ซึ่งจากนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนราชการที่ไม่สามารถก้าวล่วงได้ ต่อคำถามว่าการที่บอกว่ายกหมายถึงการยกฎีกาหรือไม่นายอนุทินตอบชัดเจนว่าความเห็นนี้มาจากพันตำรวจเอกทวี ในประเด็นทางการเมืองเมื่อถามถึงมุมมองของพรรคเพื่อไทยที่มองว่าเรื่องนี้อาจมีในทางการเมืองนายอนุทินตอบอย่างชัดเจนว่าไม่มีครับผมไม่เหมือนเขา ผมทำตามเนื้อผ้าและกฎหมายทุกอย่างต้องไม่เอาสิ่งที่ตัวเองชอบทำแล้วไปกล่าวหาว่าคนอื่นจะทำเหมือนกัน เมื่อถามต่อถึงผลกระทบหากนายทักษิณลงมาช่วยหาเสียงหรือไม่ลงมาช่วยหาเสียง จะมีผลต่อพรรคภูมิใจไทย หรือไม่นายอนุทินระบุว่าเวลาหาเสียง ต้องถามนายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะสสอ่างทองส่วนพรรคภูมิใจไทยจะเน้นการนำศักยภาพและสิ่งที่มีอยู่ไปสร้างความมั่นใจให้ประชาชนโดยไม่ใช้วิธีโจมตีหรือด้อยค่าคู่แข่งในการหาเสียง ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลพรรคภูมิใจไทยมุ่งเน้นการทำงานและบริการประชาชนเป็นหลัก และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป การยกฎีกานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความชอบส่วนตัวแต่เป็นกระบวนการที่ถูกวางมาตั้งแต่สมัยก่อนการตัดสินใจทางการเมืองในเรื่องนี้จึงสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนของกฎหมายและความสมดุลทางการเมืองอย่างแท้จริงคุณคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินใจครั้งนี้ เห็นด้วยหรือไม่ว่าควรดำเนินการตามกระบวนการเดิมหรือคิดว่ามีแรงกดดันทางการเมืองแอบแฝงแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย